เรื่องเล่าขาน ตำนานความฮักนับร้อยกว่าปีของเมืองเจียงใหม่ เจ้าน้อยสุขเกษม ถูกส่งตั๋วไปเฮียนในเมืองพม่า ที่อยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งอาณานิคมของอังกฤษในยุคนั้น และได้พบฮักต่างชนชั้น ที่ยากจะเป็นไปได้ กับแม่ก๊าชาวมะละแมง ที่ชื่อว่า หม่าเมีย
ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเหมือนเต้าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้องสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมให้ไผเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้เดียว ขอให้ตัวเชื่อในความฮัก บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจบ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลยบ่มีไผ จะมาปัดฮักเฮาได้เลย
เฮาขอสาบานว่าจะฮักมะเมียไปจนวันตาย หากไผผิดกำสาบาน ขอให้ผู้นั้นมีอันเป็นไป
และนี่นะคะก็คือส่วนหนึ่งของกิจกรรมในสัปดาห์ส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาไทยและสังคม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกิจกรรมในปีนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ วิจิตรจินตลีลาศิลป์ ยนยินวัฒนธรรมสี่ภาค โดยนักเรียนจะได้พบกับกิจกรรมการแข่งขันทางด้านวิชาการ จากกลุ่มสาระภาษาไทยและสังคม รวมถึงการกลับมาของการแข่งขันที่ทุกคนรอคอยค่ะ นั่นก็คือการแข่งขันจินตลีลาประกอบเพลงที่เกี่ยวข้องกับตำนานสี่ภาค ซึ่งการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สอง ระดับคือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยขอความร่วมมือของแต่ละห้องส่งการแสดงเข้าร่วมแข่งขันห้องละ หนึ่ง ทีมค่ะ ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแต่ละห้องจะต้องส่งตัวแทนมาเพื่อจับสลากหัวข้อการแข่งขัน ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งรายละเอียดและเกณฑ์การแข่งขันสามารถติดตามได้จากข้อมูลที่จะส่งให้ครูประจำชั้นภายในวันนี้ค่ะ
This is part of the activities during Thai Language and Social Study Weeks, which will be held from July twenty-ninth to the first of August twenty twenty-five. One of the activities called วิจิตรจินตลีลาศิลป์ ยลยินวัฒนธรรมสี่ภาค Students will have a dance performance to show their Thai language and social study skills. There will be two levels of the contest, lower secondaries and upper secondaries. Each class can send one student to join the contest. The contest will be held on Friday, the first of August, and each class must send the name of their students by Monday, the twenty-third of June. If you have any, if you want any information, please ask your homeroom teachers.